มีคำถามตอนที่ผมไปลพบุรีมีคำถามนะครับเขาอยากรู้ค่าเสื่อม คิดยังไงอ่ะค่าเสื่อมคิดยังไงนะครับค่าเสื่อมรถคิดยังไงค่าเสื่อมค่าเช่าคิดยังไงค่าเสื่อมอุปกรณ์คิดยังไง มีใครมีความรู้พื้นฐานไหมเท่าที่ฟังดูนะแถวนี้จะไม่มีความรู้เลย <laughs> เริ่มต้นใหม่หมดเลยใช่ไหม ใช่ไหมค่าเสื่อม หรือว่าสมองเสื่อมแล้วฮะเรียบร้อย สมองเสื่อมคิดยังไงครับ
มันมีสูตรนะคะจำไม่ได้แล้วค่ะ
อันนี้ไม่เป็นไรผมบอกง่ายๆเลยจำง่ายๆเลยไม่ต้องไปนั่งคิดสูตรรถเอารถก่อน ถ้าเป็นสินทรัพย์ เขาเรียกว่าถาวรกับสินทรัพย์ไม่ถาวร ถ้าสินทรัพย์ถาวร คิดอีกแบบหนึ่งสินทรัพย์ไม่ถาวรคิดอีกแบบหนึ่งสินทรัพย์ไม่ถาวรเช่นรถยนต์ คิดค่าเสื่อมกี่ปีครับ5 ปีปีละกี่เปอร์เซ็นต์ครับ คิดยังไงโจทย์ง่ายๆนะครับ ค่าเสื่อม ต่อให้หมดศูนย์เลย คือศูนย์เลยคือ 100% เพราะฉะนั้นเอาตัวร้อยเป็นตัวตั้ง สมมติบอก5 ปีเอา5หาร นั่นคือค่าเสื่อมต่อปีของรถยนต์ เช่น รถยนต์มูลค่าเท่านี้เอาไม่ต้องมูลค่าเอา100 บาท เอา100 บาทหาร5 ปีเป็นปีละ 20% เพราะฉะนั้นรถยนต์มีค่าเสื่อม 20% ไปบันทึกบัญชีได้ ปีรถยนต์ปีละ 20% นั่นคือรถ มีคำถามต่อแล้วรถเก่าทำไงครับ ใช่ไหมคุณน้องไปซื้อรถเก่ามาเพิ่งซื้อมาวันนี้แต่รถใช้มาแล้ว20 ปี มันค่าเสื่อมมันหมดไปแล้วนี่ใช่ไหม ใช่ไหมใช่หรอใช่ไหมครับ
ไม่
ใช่ไหมใช่ไหมครับผมบอกว่าผมซื้อรถเก่ามือสองมารถประมาณ10 ปี
ก็นับ
แต่ผมซื้อวันนี้เลย ผมซื้อวันนี้
นับต่อ
นับยังไงครับ
นับตั้งแต่ตอนที่เราซื้อ
ถูกต้องนับใหม่เลยต่อให้คุณรถมันจะสภาพ <laughs> ก็นับวันนี้ไปอีก5 ปี นั่นคือรถ โดยประมาณการนะครับ
ปีนี้อาจารย์เข้าโครงการด้วย
เพราะฉะนั้นนี่คือ มาใหม่เขาเก่าเขาใหม่เราเสมอจำให้ดีนะครับคุณไม่บันทึกบัญชีได้
ปีนี้อาจารย์เข้าโครงการของ การด้วย เริ่มมีศึกษาออนไลน์สี่
อ่ะเอาใหม่นี่คือรถทั่วไปรถขนส่ง
ออฟไลน์สองครั้ง
รถกระบะรถขนของรถทั่วไปรถใช้
ของสสว
ของ
งานทั่วไปแล้วถ้าเกิดเป็นรถบรรทุกล่ะครับ
จะ สสวแต่จะเป็นของบริษัท
รถใหญ่ๆเลย
อะไรนะมีวาสนาเขาไปทำ
คอนเทนเนอร์ รถ10 ล้อ
ไม่
โครงการนี้มาแล้วปีนี้เป็นปีที่สอง
นี่ต้องเจอนะฮะรถ10 ล้อก็ต้องขนของ
อ๋อตั้งแต่เขาเปลี่ยนผมไม่ได้ทำกับเขาแล้ว
และเขาเริ่ม
คิดกี่ปีครับ
ค่ะ ปีนี้ครั้งปีที่สองเขาเริ่มรับสมัครให้น้อง
มันก็คือรถที่เขาเรียกอะไรนะเป็นรถ
อ๋อ
ทรัพย์สินที่เขาเรียกอะไรนะไม่ถาวรเนาะเพราะฉะนั้นเองก็คิด
อาจารย์มีชื่ออยู่อาจารย์ได้
ครับแต่ว่าตอนหลังเขาเปลี่ยน
5 ปีได้แต่มันอยู่ที่การประเมินเราด้วยนะครับหลักการบัญชีนะ 5 ปีเป็นมาตรฐานจริงซื้อวันนี้จริงแต่
จาก อะไรอ่ะอันหนึ่งมาเป็นอีกอันหนึ่งครับ ตอนหลังเขาคัดชื่อออกแล้วให้ไปทำใหม่ผมแล้วผมก็เลยยังไม่ได้ทำก็เลยไม่ได้ทำยาวเลย
ถ้ารถคันนั้น เรามาประเมินแล้วแล้วก็ทำส่งเรื่องของสรรพากรนั่นหมายความว่ารถ
มันจะยุ่งยากกว่าเดิมนะ
ไม่ผมก็บอกว่ามันยุ่งยาก
คันนี้อาจจะใช้ได้ถึง 10ปี
ยุ่งยาก
กว่าเดิมครับ
ก็ได้
นะได้งานช้าและ
ก็จะหักค่าเสื่อมเอา 100หาร10
หนัก
เขาเรียกว่าทีมงานเขาไม่
ได้เช่นเดียวกัน รถใหญ่อาจจะคิดได้ถึง10
เก่งเหมือนเดิม
ครับ
ปี
อืม
เหมือนกันแต่วันนี้คือซื้อวันนี้คือวันนี้นะครับเริ่มต้นใหม่นับหนึ่งใหม่
เอาก่อนแล้วผมยังไม่ได้จ่ายเลยเป็นหมื่นครับ ไม่ใช่ของชุดนี้นะชุดที่เขาออกไปนะ
อ่ะอันนี้คือทรัพย์สินเครื่องจักร
ชุดที่ผู้รับเหมาชุดก่อน
เหมือนกันนะครับเครื่องจักร
เขายังไม่ได้จ่ายเป็นหมื่นเลย
ก็เหมือนกัน คล้ายๆกับรถ
อาจารย์ทำกี่เคส
แล้วอีกอย่างหนึ่งค่าแล้วอาคารสถานที่
ผมเหรอ ก็
ที่ดิน
มี
สิ่งปลูกสร้างคนคิดกี่ปีครับ
10แล้วก็เชิงลึกห้า
ค่าเสื่อม
มีนะมี 10แล้วก็มีเชิงลึกห้า
ขอความรู้ 20 ปีเพราะฉะนั้น20
ที่มีปัญหา
ใช่ใช่ครับบริษัทเขาบอกว่า
ปี เอาอะไรตั้งเอาอะไรหารครับ
อืม
ยังค้างจ่าย
เอา100ตั้ง
ยังไม่ได้แต่ผมก็บอก
20 ปีหารเพราะฉะนั้นปีละกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ยังไม่ได้ครับ เพราะผมไปผมพอดีมันมีมันเหลือที่ไกลเนาะ
5% เพราะฉะนั้น20 ปี 5% คิดค่าเสื่อมทุกปีปีละ 5% ค่าเสื่อมเอาไปเป็น
ทาง อะไร ชัยนาท
ส่วนหักของงบนะครับ
พิจิตรนคร ชัยนาทพิจิตรนครสวรรค์เนอะครับผม
เป็นค่าใช้จ่ายนะครับ เอาไปหักได้นะครับเพราะฉะนั้น5 ปีเพราะฉะนั้น10 ปีเพราะฉะนั้นเอามาหารแล้วก็จะเหลืออยู่ปีละ 5% นะครับโอเคไหมโอ้โหเริ่มจะไม่ไหวแล้วชีวิตฉันผมไม่ไหวแล้วครับกลับเถอะ ผมก็สอนก็จะไม่ไหวแล้วนะ เอาใหม่เอาใหม่ ไหวนะไหวนะ เดี๋ยวผมกลับก่อนเดี๋ยวพี่สอนต่อผมนะ
ไม่ไม่ไม่ หนูหนีบัญชีไปแล้วหนูไปทำอย่างอื่น
ไม่เอาเลยจนที่บอกจนหัวงอกเลยนะ
จนหัวฟูเนี่ย
หัวฟูเลยเพราะบัญชีเหรออย่าไปโทษอย่าไปโทษบัญชีไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใช่
หัวงอกก็ขายผ้าหรือเปล่า
พี่อย่าพูดหัวงอกสิเขาเรียกไฮไลท์
ให้อะไร
แต่หนูเรียกว่าสีผมอ่อน
สีผมอ่อน ได้เลยอันนี้ก็แล้วก็เหมือนกันนะครับเอาให้จบคือหมายถึงว่าเหมือนกันค่าเสื่อมทีนี้มีค่าเสื่อมผมก็เลยคุยค่าเสื่อม ก็คือว่าถ้าเกิดเราซื้อรถ เก่ามาแล้วซื้อบ้านเก่ามาแล้วแล้วมาตั้งซื้อวันนี้ใหม่มันก็คิดเริ่มต้นใหม่ไป20 ปีเหมือนกัน คิดที่ดีนะครับอันนี้คือค่าเสื่อมเป็นความรู้ เราจะได้ตอบเขาได้จะได้มีภูมิหน่อยนะครับ
ถ้า renovate บ้าน
รีโนเวทบ้านเป็นค่าใช้จ่าย ถูกไหมครับรีโนเวทบ้านคือค่าใช้จ่าย
เราคิดค่าเสื่อมนี้
ค่าเสื่อมคือสถานที่ที่ตั้งอยู่ที่แล้วก็คิดค่าเสื่อมไปแต่การรีโนเวทบ้านเป็นค่าใช้จ่าย
อ๋อ
ถูกไหมครับ โอเคเป็นไงฮะเดี๋ยวเราคือ
ค่าเสื่อม
อันนี้คือเป็นลักษณะของค่าเสื่อมเนาะ